เตรียมรับมือกับเขาให้ดี เขาจะทำอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สองไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เก้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม อัศวินถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟ แล้วก็เจ็ดไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา เข้มแข็งอดทน สู้ไม่ถอย มุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจัง มีเป้าหมายที่ชัดเจน มีสิ่งที่ต้องการ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรนะคะ แล้วก็มองการไกล คิดถึงเป้าหมายเป็นสำคัญ ไม่ว่าจะพบเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตาม เป็นคนที่ ไม่หยุดนิ่ง ไม่หยุดอยู่กับที่นะคะ ยังไงก็จะสู้นะคะ ตอนนี้มีเรื่องที่เครียดกังวลว้าวุ่นใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่ก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะคะ พยายามหาทางออก พยายามที่จะต่อสู้มากๆในพลังงานของคุณ เรามาดูกันว่าคุณต้องเตรียมตัวรับมือกับใครนะคะ ขอพลังงานของคนที่คุณจะต้องเตรียมตัวรับมือกับเขาหน่อย เขาคือใครนะคะ ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สิบไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สิบเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน แล้วก็แปดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุดินนะคะ คนดุพูดไม่เยอะนะคะ แต่ว่าจริงใจหวังดีกับคุณมากๆ อยู่ห่างไกลกัน แต่ก็คิดถึงติดต่อกันตลอด คุณคือครอบครัวของเขา คนในครอบครัวของเขา คนที่เขาเป็นห่วง เป็นห่วงด้วยมากๆ แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกวันนี้ ก็เพื่อคุณ แล้วก็อนาคตของคุณ แล้วก็เขานั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า คุณจะต้องเตรียมตัวรับมืออะไรนะคะ เขาจะทำอะไรแล้วคุณจะต้องเตรียมตัวรับมือในเรื่องไหนนะคะ การตัดสินใจความเด็ดขาดความดุนะคะ คำแนะนำนะคะ ความลับนะคะ เก็บซ่อนนะคะ บอกไม่หมดนะคะ หนักแน่นมั่นคง การเงินนะคะ ความมีเหตุผลด้วย แล้วก็การลงมือทำนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวนี้ความมุทะลุดุดันความไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมใครนั่นเองนะคะ หากว่าคุณเป็นคนโสด คนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณ เป็นคนที่มีอายุเยอะกว่าคุณ อาจจะเป็นพี่นะคะ หรือว่าเป็นพ่อเป็นแม่ก็ได้นะคะ คนที่หวังดีจริงใจกับคุณ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้พูดมาก ไม่ได้พูดเยอะ ไม่ได้เซ้าซี้อะไรกับคุณ แต่หากเวลาที่คุณมีปัญหา เขาพร้อมที่จะปกป้อง เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณตลอดเวลา แต่หากว่า คุณมีคู่แล้วก็มีรักทางไกลนะคะ คนรักของคุณนั่นเองนะคะ ที่เขากำลังจะ ถามคุณ พูดกับคุณ ติดต่อหาคุณเพื่อคุยเรื่องที่คุณกำลังเป็นทุกข์ใจ เรื่องที่ขึ้นมาเป็นเก้าดาบของคุณนะคะ สิ่งที่ทำให้คุณ เหนื่อยท้อเป็นกังวลนะคะ เครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับในตอนนี้ เขาจับสังเกตได้ในความเหินห่างความห่างไกลการนิ่งเงียบ ถามคำตอบคำของคุณนั่นเองนะคะ เขาจะช่วยคุณแก้ไขปัญหา เขาจะให้ คำแนะนำกับคุณ เขาจะอยู่เคียงข้างคุณ สู้ไปด้วยกันกับคุณ ลุยไปด้วยกันกับคุณ แต่คุณต้องบอกความลับที่คุณเก็บไว้ ความเครียดที่มีอยู่ในหัวใจของคุณ หากว่าก่อนหน้านี้ คุณเก็บไว้เอง คุณไม่ได้บอกเขา เขาจับสังเกตได้ว่าคุณผิดปกติไป คุณไม่เหมือนเดิม แล้วคุณจะต้องรับมือกับเขาในเรื่องนี้ คุณจะต้องเปิดเผยกับเขา พูดกับเขา เพราะคุณไม่สามารถจะปิดเขาได้แล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ การบอกให้เขาในครั้งนี้ เขาพร้อมที่จะช่วยคุณแก้ไขในทุกสิ่งทุกอย่างในทุกเรื่องราว กางปีกปกป้องคุณเลยนั่นเอง พลังงานของคนคนนี้ ไม่ยอมให้ใครมาแตะต้องคุณ ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคุณ แล้วก็ไม่ยอมให้คุณจมอยู่กับความทุกข์แบบนี้ เพียงคนเดียวตามลำพังแน่นอนนั่นเองนะคะ